ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันกับปออีกแล้วนะคะ ปอเข้าป่าอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ อดอยู่บ้านไม่ได้ค่ะ ตอนเย็นเข้าป่าอีกแล้ว กับน้าสองคนนะอยู่ตรงนู้นค่ะเพื่อน ไปเลยจ้ะ ไปเก็บเห็ดกันเลย ดอกใหญ่ๆสวยๆ เอาอีกแล้ว โอ้ อันนี้เริ่ม มันแก่แล้วแต่ขามันได้อยู่นะคะนี่ มีอีกดอกนึง อีกดอกนึงจ้า นี่ ขาสวยๆเลย อันนี้ดูเห็ดกินไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ดอกเริ่มเทิมเลย ตรงนี้ เราไปหาเห็ดที่กินได้กันนั่น
ใช่ใช่ใช่
นั่นเด้งมหวย
นี่อย่างงามเลยเปิดขึ้นมานี่ของแท้เลยนะ
ของแท้ อ่ะ
เอาเรียนบอ
เอา <laughs> ผู้ใดมาเฮ็ดไว้นี่
ผู้ใดแล้วไม่เฮ็ดบาปมันจังสี่อ๋อมันมีหนอนเขาก็เลยไม่เอา
<laughs> เออสงสัยเขามาเก็บแล้วแหละ ไปเรามาตามตูดเขาอุ้ยนะดูนั่น ดูเห็ดเหลือง ไปเลยค่ะเพื่อนๆเจอเห็ดเหลืองเป็นกลุ่มเลยมา
เรียนบ่เนาะ เป็นสายเบียร์บ่เนาะ
แมนเห็ดเหลือง อุ้ย จริงๆด้วยอ่ะ
อู้ยังงามยังงาม
ดูสิ
อุ้ยผู้ใดมาเห็นมันได้นี่
โอ้ย สงสัยเขาเดินผ่านเนาะ
อืม
อ่ะแต่ปอก็จะเก็บแล้ว อันนี้มีดคู่ใจ มันจะมีมีดปัด สำหรับปัดเห็ดอยู่นะคะคล้ายๆมันจะเป็นข้างล่างมันจะแปลงแต่ว่า ปอไม่ได้เอามาอันนี้มันพับได้ด้วยนี่พับไว้ใส่กระเป๋ามาได้ด้วย เก็บกัน นี่จ้ะ มันขึ้นเป็นมือ มันโดนฝนด้วยแหละเพื่อนๆมันก็เลย เริ่มขึ้นมาแล้ว อันนี้ลูกสาว ตัวเล็กมากอันนี้ แต่ก็สวยนะ ดูสิ อันนั้นเห็ดแดงค่ะ แต่ว่าปอไม่ชอบเก็บเพราะว่ามันไม่อร่อย ปอเอาเห็ดแต่เห็ดผึ้งหวาน มันกรอบดีค่ะเพื่อนๆ เก็บสดๆใหม่ๆไปแกง อันนี้ดอกเล็กๆเอง แต่ว่าขามันเริ่มเทิ่มเลย โอ้โห ดูค่ะทุกคน ดูขามันอลังการงานสร้างมากๆเลยอ่ะ นี่ เอาอีก โอ้ย สะออนร้ายจ้ะ นี่ อันนี้ก็ใช่นี่ อันเล็กๆ กำลังออกมา โอ้ น่ะ ตุมุติมิ โอ้ มีอีกแล้ว อันนี้สวยมากเลย สวยมากเลย ดู ขาอวบๆแน่นๆใหญ่ๆ โอ้ เอาดอกนี้ด้วย นี่อยู่ต้นใกล้ต้นบลูเบอรี่ค่ะเพื่อนๆ ดูจ้ะ นี่ มีทุกไซส์เลยนะ ไซส์ big ไซส์ เล็กไซส์น้อยมีหมดเลยจ้ะ อันนี้มันขึ้นราแล้ว เพราะว่า อ๋อ ยังขามันยังได้อยู่ อันนี้มันเห็ดอ่ะ ปอไม่รู้ว่ากินได้ไหม ปอไม่กล้าเก็บ อันนี้เห็ดเหลืองจ้ะ นิดนึง ดอกไม่ใหญ่มาก ดีเก็บ ดูจ้ะ <laughs> พวกเก็บเอาไว้ตรงนี้ ตัดขากัน ขาแน่นๆ นี่ได้อยู่ ตัวเล็กๆ มันจ่าเบิ่ง โอ้ย โอ้ย นี่นอนนี่ นอนกินมันจะ โอ้ เป็นรูเลยอ่ะ โอ้ย เอาแต่ดอกมันก็ได้เนาะ เอาแต่ดอกมันก็ได้ นี่ ดอกสวยอยู่ นอนเจาะ เป็นรู ไปกันจ้ะ ถ้ามองเห็ดเหลืองนี่ยิ่งจะเห็นง่าย เพราะว่าหญ้าเป็นสีเขียว เห็ดเป็นดอกสีเหลืองแล้วก็มันจะเด่น ชมป่าสวยๆด้วยกันค่ะเพื่อนๆ นู่นมองเห็นเห็ดผึ้งแล้วข้างบนไปกัน ยังไงเพื่อนๆ กำลังสวยกำลังสวย อ้าว โอ้โห มาเป็นขโยง อีกดอกหนึ่ง โอ้ย งามหลายจ้ะ เด้
อย่างงามจ้ะ เดี๋ยวตัดขาให้ดูนะ หนอนเริ่มแทะหน่อยนึง
ตัดออกรถ
นี่เนี่ยบ่ต้องเสียดายเด้อจ้าเพราะว่าหนอนมันกินหลาย แบ่งหนอนกินนะ โอเค
ไป
เดี๋ยวนี้ก็มีนะคะอันนี้ลูกเล็กค่ะ ลูกเล็กสุด อุ้ย นี่ อุ้ยอันนี้รู้สึกว่าจะเหลือครึ่งเดียวมั้ง ตายแล้วบรรยากาศ สองอันนั้นใส่เรียบร้อยแล้วจ้า
นู่น ตามกันใหม่ได้ที่ EP ต่อไปนะคะเพื่อนๆ มีทั้งเห็ดเหลือง เห็ดดำ ติดตามได้ที่ช่องปอ Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ